คันที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะครับเป็น MG S5 EV ตัวแต่งเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งมา part รอบรถ แล้วก็ตัว roof box ทางด้านบนนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวจบนะสำหรับคนที่ต้องการอยากจะท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปกันกับคนในครอบครัวนั่นเองครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับค่อนข้างมีความดุดันอยู่พอสมควรนะเขาจะแบ่ง part ตัวชุดไฟ Daytime Running Light แล้วก็ชุดโคมโปรเจคเตอร์ที่ทำเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติเนี่ยแยกกันแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกันกับดีไซน์รมดำสวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้จะสวิตช์กันกับไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็เนี่ยให้ดูโคมโปรเจคเตอร์ด้านล่าง เขาพยายามทำดีไซน์ให้ดูหรูหราครับโดยใช้พวกโครเมียมเข้ามาตัด แล้วก็ใช้สีดำ gloss ให้ดูยิ่งดุกว่าเดิม ช่องดักอากาศแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนที่เรามองแล้วก็รู้เลยว่าเป็นโมเดลไหนเป็น รุ่นย่อยอะไรนะครับ ก็คือตรงนี้นี่ กล้อง360องศานั่นเองครับ ที่เขาจะแสดงรอบคันแล้วก็ค่อนข้างละเอียดชัดเจนใช้ได้เลยนะฮะโลโก้ MG แล้วก็เนี่ยชุด part ข้างล่างที่ผมบอกครับ เขาเสริมมาให้ตัวรถเนี่ยมันยิ่งดูเต็มกว่าเดิม สวยๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เขาจะเขียนเลยครับว่าเป็น accessory ของทาง MG นี่มันจะเป็น detail ชิ้นงานออกแบบ กึ่งเงานะ แล้วก็มี material ข้างในนะครับ เป็นสีเทา เก็บงานรายละเอียดใช้ได้เลย ระบบความปลอดภัยก็ยังไม่ละทิ้งนะครับผมมีระบบช่วยป้องกันก่อนการชน มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน รวมทั้งมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับ Adaptive Cruise Control ให้มา อันที่จริงเนี่ยเราอยากจะลองบนท้องถนนว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่วันนั้นที่เราลองในเส้นทางปิดนะครับ Adaptive กับคันข้างหน้าค่อนข้างเนียนตาแล้วก็smooth มากๆครับ ดีไซน์ลายล้อแม็กก็สวยไม่แพ้กันครับ จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ gloss แล้วก็โลโก้ MG ตรงกลางครับ วิ่งบนถนนน่ะสวยสวยเลยนะฮะ และที่ผมบอกไปก็คือการจับมือร่วมมือกันพัฒนาให้รถคันนี้เกิดขึ้นมาครับ ยางตัวนี้จะได้เป็น Bridgestone Turanza นะครับ ตัวยางชนิดนี้เนี่ยผลิตมาสำหรับรถ EV โดยเฉพาะขนาด 215/55 R18 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเกรด D หรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้ขนาด 17 นิ้วนั่นเอง ตัวกล่องควบคุมครับก็ใช้Conti rack ใช้ของ Bosch ครับ รวมทั้งเบรก ใครจะไปคิดได้เบรกของ AP Racing โอ้โห หนึบกระจกมองข้างเป็นสีดำ gloss นะครับผมมีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้ทำลวดลายมานะฮะแล้วก็กล้อง360องศาที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าตัว Blind Spot นั่นเองครับนี่ที่จะทำงานควบคู่กับตัว Access Safety เนาะแล้วก็ชิ้นงาน Accessory ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นตัวชุด กันสาดนั่นเองครับทางด้านข้างตัวรถเนี่ยมีเขียนเลยว่า MG Accessory ก็มันพอดีกันกับตัวเฟรมของตัวรถยนต์เลยนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นผู้ผลิตแล้วก็ทำ Accessory เนี่ยมันพอดีเป๊ะแบบนี้เลยตัดกับตัวโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะทั้ง2ตำแหน่ง4บานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อีก part หนึ่งก็คือชุดแต่งทางด้านล่างนั่นเองครับที่เขาจะเพิ่มกิมมิคมาคือโดยปกติเนี่ยมันจะสุดแค่ตรงชิ้นงานสีดำตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบกันเลอะนะครับชิ้นงานพลาสติกแต่ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาทำให้ตัวรถมันเต็มมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะถอยมาให้ดูว่าตัวรถจะดูหล่อและเต็มขนาดไหนนะครับ นี่ โอ้โห ดูสมส่วนนะแล้วก็ดูบึกบึนนะครับผมแล้วก็ดูซิ่งไปในตัวมาพร้อมกันกับตัวหลังคา panoramic glass roof ที่สามารถเปิดได้1ตอนนะแต่ถ้าคนกลัวร้อนหรืออะไรเงี้ยก็ติด roof box ผู้โดยสารตอนหน้าและฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็น smart key ครับก็กดเพื่อล็อกกดเพื่อปลดล็อกนั่นเองทำงานควบคู่กับตัวแอปพลิเคชันของ MG นะที่สามารถสั่งการได้ครับสั่งเปิดแอร์ได้ล็อกรถได้หรือแม้กระทั่งเช็คสถานะตัวรถก็ทำได้เช่นเดียวกัน ทางด้านบนครับจะเป็น rack ที่รองรับน้ำหนักได้เยอะอยู่พอสมควรนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ75กิโลนะครับแล้วพอเราติด roof box เข้าไปเนี่ยโอ้โห บึกบึนแล้วก็ขนของได้แบบจุกๆแบบนี้เลยอันนี้คือไซส์ใหญ่เลยนะครับทางด้านหลังก็จะเป็นสีดำ gloss ตัดแบบนี้นะครับผมมีสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ที่ปัดน้ำฝนแบบนี้นั่นเองครับที่โดดเด่นมากๆเลยคือตัวชุดไฟ LED ที่ลากผ่านจรดมาถึงอีกฝั่งหนึ่งทำให้ตัวรถมันดูสวยมากๆพร้อมทั้งเขามีตัว part ที่ผมบอกไปนี่ทางด้านหลังนะครับจะเป็น part แต่งเต็มทำให้ตัวรถยิ่งดูสมส่วนแล้วก็ดูบึกบึนแบบนี้นั่นเองครับมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหลังก็กล้องถอยจะอยู่ทางด้านนี้นะดูพื้นที่การจัดเก็บสัมภาระนะครับซึ่งการเปิดปิดเนี่ยทำเป็นแบบ auto เลยมี kick sensor ให้นะแล้วก็หรือว่าเราจะกดปิดจากตรงนี้ก็ได้ปิดแบบ manual ก็ได้นะครับแล้วก็ดูโช้คดูรายละเอียดของตัวรถคือทำมาดีแล้วก็เนียบแบบนี้นั่นเองครับระดับความสูงเนี่ยคือสูงมากๆเลย สูงกว่า roof box ทางด้านบนอีกนะครับอันนี้เวลาเพื่อนๆเข้าไปในห้างนะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงครับเราสามารถตั้งค่าจากในจอได้เรื่องระดับความสูงเป็นเปอร์เซ็นต์วันนี้เป็น accessory เพิ่มนะครับของแผ่นยางจะเขียนเลยว่า MG S5 EV แบบนี้นะ บิวมาพอดีเป๊ะเลยนะครับแผ่นปิดนี่เขาจะซ่อนอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่นะแล้วก็ทางด้านในตรงนี้จะมี accessory ที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์อีก1ชุดนะ ดีไซน์มาพอดีเป๊ะแบบนี้เลยนะครับ มีไฟทางด้านหลังให้แล้วก็มีที่แขวนของให้นะครับทั้งสองฝั่งเลย ตัวม่านเนี่ยสามารถถอดออกได้นะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะครับ วิธีถอดออกก็แค่ใช้มือกระแทกแบบนี้ปึ้งเห็นไหมหลุดแล้ว ปึ้งจะเป็นการถอดแบบปกติเลยง่ายๆนะฮะเพื่อนๆมาดึงตรงนี้ออกฟึบ แล้วก็ดึงฝั่งนี้ออก ปึ๊บ มันจะเป็นเหมือนแบบฮุกอะแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นไง เพิ่มพื้นที่การจัดเก็บสัมภาระได้เยอะ ทางด้านหลังเนี่ยสามารถเอื้อมมือแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็นี่ยกขึ้น เขาจะแยกเป็น 40 นะครับผม แล้วก็แยกฝั่งนี้เป็น 60อึ๊บ นี่เห็นปะ พอ พับลงไปแบบเนี้ยเต็ม แล้วก็สามารถบรรทุกของเพิ่มขึ้นได้ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะไปแคมปิ้งนะฮะ กางเตียงนอนได้แบบสบายเลย จะมาลองถึงเรื่องระบบกันหนีบนะครับปึ๊บ เบาสบายหายห่วงแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่มีที่ระบบกันหนีบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอลองตัวที่เป็นการเปิดขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวกันชนทางด้านบนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพอเป็นรถแฮชแบ็กเนี่ย เห็นปะ มันนิดเดียวเองแล้วก็หยุดเลยแบบนี้นั่นเองครับ ช่องชาร์จแบตจะอยู่ทางด้านซ้ายหลังเนาะกดปุ๊บ อย่างนี้เลยแล้วเราสามารถสั่งการเปิดจากในจอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกันกับแบตเตอรี่ 2 รูปแบบครับ ถ้าเป็นโมเดล D แล้วก็โมเดล X นะครับ จะมาพร้อมแบตเตอรี่ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ range ระยะทางเขาเคลมไว้อยู่ประมาณสัก 461 ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะฮะ กระแสไฟ AC เนี่ยจะอยู่ที่ 6.6 ครับผม แล้วก็ DC อยู่ที่ 88 กิโลวัตต์ ถ้า 10%ถึง 80%เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสักประมาณ 35 นาทีนะครับ โมเดล V มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 64 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ที่เขาเคลมไว้ว่า 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ มาพร้อมการชาร์จ AC ขนาด 6.6 แล้วก็ DC ขนาด 140 กิโลวัตต์ ที่เขาเคลมไว้ว่า 10%ถึง 80%เนี่ยใช้เวลาเพียง 26 นาทีเท่านั้น ตอนหลังนะครับปึ๊บ อ่ะดูการปิดประตูเนี่ยแน่นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ กระจก sizing ใหญ่นะ แล้วก็ตรงนี้จะทำมาเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็น two-tone นะ ส่วนที่เป็นสัมผัส soft touch เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับ ที่วางแขน แล้วตรงนี้ก็จะทำมาเป็นแบบเหมือนคล้ายกึ่งเงานะครับ กระจกเป็นแบบ one touch นั่นเอง และที่เด่นเลยก็คือตรงนี้ครับ เป็นแผ่น plate เขียนว่า MG S5 EV นะครับ อันนี้ก็เป็น accessory เพิ่มเติมขึ้นมาทำให้ตัวรถดูซิ่งกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ที่ผมชมไปเลยนะครับ ก็คือ พอเป็นรถสายลุยเนี่ย การบุการทำกันเลอะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เห็นปะ มันจะปิดลงมาถึงด้านล่างตรงนี้แล้วถ้าเราก้าวขึ้นลงรถคือไม่เลอะแน่นอนนะครับมันจะเลอะแค่ตรงนี้ตรงเนี้ยไม่เป็นไรการเลือกวัสดุคือทำมาดีครับจะเห็นได้ว่าเป็นสีเทานะครับผมส่วนด้านบนเนี่ยจะทำมาเป็นสีครีมม่านแล้วก็ตัว glass roof ทางด้านบนนะครับมาถึงผู้โดยสารตอนหลังแบบนี้เลยนะครับหัวมงหัวหมอนแล้วก็การนั่งสบายหายห่วงแน่นอนนี่ ISOFIX มีให้ตามปกติแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่วางแขนแล้วก็มี ทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับ ช่องแอร์ด้านหลังมีให้แล้วก็มี USB Type C ให้1สล็อตนะฮะและที่ผมชอบมากๆเลยคือการที่ไม่มีอุโมงค์ทางด้านล่างทำให้ระวังของได้คนเดินทางได้แล้วก็คุณแม่ชอบแน่นอนนี่ มันเหมือนแบบไม่มีอุปสรรคขวางกั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้พรมที่เป็น accessory อีกหนึ่งชิ้นนะ พรมเหมือนแบบขนนุ่มๆเลย นะฮะด้านหลังก็มีที่ใส่ของนะครับผมแล้วก็จะเป็น ที่แขวนแล้วก็จะมีไฟให้ทางด้านหลังแบบนี้เลยนะผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งซ้ายนี่แผ่น plate ที่ เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ แล้วก็พรมที่เพิ่มเติมขึ้นมาประตูผู้โดยสารตอนหน้านะครับจะเป็นแบบ soft touch นะครับขึ้นรูปปั๊มนูนแล้วก็กดลงไปจะนิ่มๆแบบนี้ตรงนี้ก็นิ่มตรงนี้ก็นิ่มตรงนี้ก็นิ่มเนี่ยผู้โดยสารตอนหน้าให้มาครบเลยแล้วก็ที่โดดเด่นคือลวดลายคาร์บอนที่เขาปั๊มนูนนะไม่ใช่แค่เอาตัวสติกเกอร์มาปิดแบบนี้นั่นเองครับตรงนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับแล้วก็ trim ลายคาร์บอนของเขาช่องแอร์นะบิวมาเนียนแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นวัสดุ soft touch หมดเลย ที่ นี่ เป็น soft เหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีไฟให้นะครับตัว double layer นะครับตรงนี้หุ้มหนังมาทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึงที่วางแขนแบบนี้มีชาร์จ wireless 60 วัตต์มาให้นะครับเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ของเขาตัดด้วยสีดำ gloss แล้วก็โครเมียมแบบนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยมีแผ่นรองกันลื่นด้วยนะปรับเบาะไฟฟ้านี่อันนี้คือให้จัดเต็มตัวเบาะเนี่ยทำมาเป็น two-tone นะครับสีเทาเข้มตัดกับเทาอ่อน bucket seat คือ ใหญ่แล้วก็ห่อหุ้มได้ดีหุ้มหนังมาทั้งหมดเลยปุ่มล็อกรถจะอยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็มือจับเป็นแบบนี้ ที่ล็อกกระจกจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้ผมใส่ให้ดู iPhone 12 Pro Max นะครับวางไปเลย เห็นปะวางได้ผมว่าวางหลายคนรวมทั้งเศษตังค์นะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำครับเบาะ seat เป็นการปรับแบบไฟฟ้านะครับผมแต่ว่า lumbar เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องใช้มือผลักแบบนี้ให้มันนูนออกมาเนาะเบาะ two-tone นะครับนั่งสบายหายห่วงแน่นอนแล้วก็การขับขี่ที่เราไปลองในถนนปิดมาเนี่ยค่อนข้างกระชับครับแล้วก็มันแบบเหมือนโอบคุณอยู่ตลอดเวลานี่ trim ของเขานะฮะ จอเรือนไมล์ขนาด 10.25 นิ้วนะครับผมที่มีบอกรายละเอียดชัดเจนแล้วก็ข้างหลังมีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับผู้ขับขี่นะครับเวลาแบบล้าสายตาหรือว่าเกิดอาการเมื่อยล้านะแล้วก็พวงมาลัยเพื่อนๆจะได้ความเป็น คือถ้าคนชอบ MG4 นะครับ จะชอบพวงมาลัยแบบนี้มากๆ การ control การที่จับแล้วมีความรู้สึกมั่นใจในการขับขี่เนี่ย อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ ทางด้านซ้ายจะเป็นการกดเพื่อเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือขับขี่นะครับผม แล้วก็กดดูกล้องมี key function ให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการใช้งานรูปแบบใดนะครับ มีรองรับคำสั่งเสียงด้วย เพราะว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมระบบปฏิบัติการ iSmart 3.0 นะ ที่ผมบอกได้เลยว่า OS ของหน้าจอ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดู ที่ผม full review เรียกได้ว่า full review เลยก็ว่าได้สำหรับตัวจอกลางนะครับ ขนาด 12.8 นิ้วของเขาเนี่ย คือมันลื่นไหลแล้วก็มีรายละเอียดบอก มีลูกเล่น มีการสั่งการที่ดีมากๆ รวมทั้งครับ คันนี้ลำโพงคือเสียงดีไม่น้อยนะฮะ แผงตรงนี้เป็นการปรับของเกี่ยวกับอุณหภูมิแอร์นะครับ เปิดปิด แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงเป็นตัวพัดลมเนาะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นโหมดของแอร์ครับ แล้วก็ปุ่ม home การปรับของระดับเสียงนะฮะหลังทางด้านหน้านะครับ เพื่อนๆก็งัด2ทีปึ๊กปึ๊กอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มาดูกัน ให้ดูรายละเอียดของที่เก็บสัมภาระทางด้านหน้า ว้าว มีที่เก็บของแบบนี้เลยนะครับผม แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีโช้คนะ เพื่อนๆต้องใช้ตัวค้ำยันนะฮะ จากตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แค่นี้เอง เก็บงานรายละเอียดมาเป็นชิ้นงานพลาสติกปิดแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เพื่อนสามารถใส่ของอะไรได้นะครับผม อันเนี้ย ถ้าผมจะไม่ผิด น่าจะเป็นอ c เซสซอรี่เสริมนะ เพราะว่าวันนั้นที่ไปถ่ายเนี่ยเหมือนกับว่า มันโล่งนะฮะ แต่ครั้งนี้คือมีให้แบบนี้เลย
ราคาพิเศษช่วงเปิดตัวรุ่น D จากปกติ 739,900 บาท เหลือเพียง 719,900 บาท รุ่น X จากปกติ 829,900 บาท เหลือ 779,900 บาท และรุ่น V จากปกติ 949,900 บาท เหลือเพียง 899,900 บาท มาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถ 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตร รับประกันตัวแบตเตอรี่ ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน ข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าที่จอง MG S5 EV วันนี้ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 1.99% 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบ 1 ปี ฟรี MG Home Charger จำนวน 1 ชุด ฟรีค่าติดตั้ง MG Home Charge ฟรีค่าจดทะเบียนกรอบป้ายทะเบียน และชุดพรมปูพื้น ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนาน 5 ปี